ซื้อไอเทมได้แล้วนะครับ สามพันเก้าร้อย สะสมมาเป็นเดือนเลยนะครับ ก็จะได้ถึง สามพันเก้าร้อย เรามาลองเปิดกันว่า ไอเทมที่เราจะได้วันนี้เป็นอะไรนะครับ สามพันเก้าร้อย อืม หนึ่ง สอง มอท่านะครับ สาม สี่ อืม อืม ธรรมดามากเลย นะครับ มีสวีปตอร์ปิโดออกมาละหนึ่งอัน อืม เร็วเกิน ทุเรศมากครับ คือ epic item คือ คือไอเทมไม่ใช่อาวุธ สะสมมานานนะ ไม่ มีอะไรดีสักเท่าไหร่นะครับ บ๊ายบาย